สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสโลกของรถจักรยานยนต์ 2 ล้อในทุกรูปแบบ ทั้งรีวิวรถใหม่รถแต่งการขี่ทดสอบ และความรู้ต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับรถที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดในสายลุย หรือที่หลายคนเรียกกันว่าราชาแห่งทางวิบากระดับเริ่มต้นกับรถรุ่น Honda CRF 300L ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายท่องเที่ยวได้อย่างลงตัว และวันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่ดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะระบบช่วงล่างเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทยล่าสุด บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์แนวแอดเวนเจอร์สายลุยขนาดกลางๆ Honda CRF 300L คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามแน่นอน เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ของ Honda CRF 300L กันก่อนรถรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งในสนามแรลลี่ดาก้าแรลลี่ที่เน้นความแข็งแรงทนทานและสามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนดำและทางฝุ่น ตัวรถออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างการใช้งานในชีวิตประจำวันและการลุยในเส้นทางออฟโรด มองแอร์วบแรกจะเห็นว่ามันคือรถที่ดูเท่ บึกบึนและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ตั้งแต่การออกทริปต่างจังหวัดไปจนถึงการปีนเขาหรือขี่บนเส้นทางลูกรัง Honda CRF 300L มาพร้อมกับโครงสร้างเฟรมแบบ Semi Double Cradle Semi Double Cradle Frame ที่แข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายในทุกสภาพถนนตัวรถมีน้ำหนักเพียงประมาณ 138 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถแนวแอดเวนเจอร์ทั่วไป จุดเด่นของความเบาคือนักบิดมือใหม่ก็สามารถควบคุมได้ไม่ยาก และเมื่อต้องล้มหรือต้องดันขึ้นทางลาดชันก็ไม่เหนื่อยจนเกินไป ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda CRF 300L ใช้เครื่องยนต์ขนาด 286 cc แบบสูบเดี่ยว DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 27 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 26.6 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเหมาะสมมากกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง จุดเด่นคือแรงบิดมาไวและเรียบทำให้ขี่ในเส้นทางวิบากที่ต้องใช้แรงดึงในรอบต่ำๆได้ดีอีกทั้งเกียร์ 6 สปีดยังให้ระยะทางยาวขึ้นเหมาะกับการเดินทางไกลบนทางเรียบ ระบบคลัตช์เป็นแบบ Assist and Slipper Clutch ซึ่งช่วยลดแรงดึงเวลาเปลี่ยนเกียร์ลง ทำให้ขับขี่นุ่มนวลและลดอาการล้าของมือ โดยเฉพาะเมื่อต้องขี่ทางฝุ่นที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ Honda ใส่มาให้ในรถรุ่นนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่ทุกระดับใช้งานได้สบาย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ Upside Down ขนาด 43 มิลลิเมตรจากแบรนด์โชวะที่ให้ระยะยุบถึง 260 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวโปรลิงจากโชวะเช่นกันพร้อมระยะยุบ 260 มิลลิเมตรเท่ากันจุดนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของ CRF 300L เพราะมันทำให้รถสามารถซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมเวลาเจอทางขรุขระหรือหลุมบ่อเหมาะกับสายลุยที่ชอบไปในเส้นทางภูเขาหรือป่าเขา ระบบเบรกด้านหน้าใช้ดิสเบรกเดี่ยวขนาด 256 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตรมาพร้อมระบบ ABS ที่สามารถปิดได้ในล้อหลังสำหรับการลุยทางฝุ่นโดยเฉพาะ ซึ่งนักบิดสายเอนดูโรจะชอบมาก เพราะสามารถควบคุมท้ายรถให้ไถลได้อย่างเป็นธรรมชาติในทางฝุ่น ล้อของ CRF 300L เป็นแบบซี่ลวดขนาดล้อหน้า 21 นิ้วและล้อหลัง 18 นิ้ว ซึ่งถือเป็นขนาดมาตรฐานของรถแนวออฟโรดจริงๆ ยางที่ติดรถเป็นแบบกึ่งวิบากสามารถใช้งานได้ทั้งทางเรียบและทางดิน ให้ความยืดหยุ่นสูงเหมาะสำหรับคนที่อยากมีรถคันเดียวจบทั้งสองโลก ในส่วนของท่านั่ง CRF 300L ออกแบบมาให้ขี่ได้สบายไม่ต้องก้มตัวมากเบาะสูงประมาณ 880 มิลลิเมตรแม้อาจดูสูงสำหรับคนตัวเล็กแต่เมื่อได้ลองนั่งจริงจะพบว่าตัวรถแคบทำให้เท้าสามารถแตะพื้นได้ง่ายยกว่าที่คิด เบาะนั่งยาวรองรับการนั่งสองคนได้ดี เหมาะกับการขี่ทางไกลและการลุยทางชันที่ต้องโยกตัวไปมา เรือนไมล์ของ Honda CRF 300L เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางเกียร์และมาตรวัดน้ำมันชัดเจนตัวจอเรืองแสงอ่านง่ายแม้ในแดดจัด มีขนาดกระทัดรัดและออกแบบให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่บนทางครุขระ ไฟหน้าของรถรุ่นนี้เป็นแบบเลดพร้อมดีไซน์ทันสมัย ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็นเลดทั้งหมดเพิ่มความปลอดภัยและความสว่างในการขับขี่ตอนกลางคืน ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง Honda CRF 300L ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากได้รถลุยได้ ขี่ในเมืองก็สะดวกไม่ใหญ่เกินไปแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 33-35 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการขี่ ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดเกือบ 300 ซีซี สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยล่าสุดในปี 2025 Honda CRF 300L มีราคาอยู่ที่ประมาณ 156,900 บาท ราคาอาจแตกต่างเล็กน้อยตามแต่ละศูนย์จำหน่าย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างระบบคลัตช์และความสามารถในการลุยที่แทบไม่มีคู่แข่งในระดับราคาใกล้เคียงกัน นอกจากนี้ Honda ยังมีรุ่นพี่อีกตัวคือ CRF 300 Rally สำหรับคนที่อยากได้แนว adventure แท้ๆพร้อมบังลมหน้าและถังน้ำมันใหญ่ขึ้น แต่ถ้าใครชอบแนวเรียบง่ายคล่องตัวและเบา Honda CRF 300L คือคำตอบที่ใช่แน่นอน เสียงเครื่องยนต์ของ CRF 300L ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ เสียงแน่นๆชัดเจนไม่ดังจนเกินไปแต่ฟังแล้วรู้สึกถึงพลัง ความสมดุลระหว่างแรงบิดกับเสียงที่นุ่มหูทำให้เวลาขี่ทางไกลรู้สึกสบาย ไม่ล้าหู ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา Honda CRF 300L ใช้ศูนย์บริการของ Honda ทั่วประเทศค่าใช้จ่ายในการดูแลค่อนข้างถูก อะไหล่หาง่ายและมีชุมชนผู้ใช้งานในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ ทำให้ใครที่ซื้อรถรุ่นนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมหรือของแต่ง เพราะมีของให้เลือกหลากหลายทั้งบังโคลนท่อไอเสียก๊าซเครื่องหรือแม้แต่ชุดแต่งสายลุยเต็มรูปแบบ CRF 300L ยังเหมาะกับนักบิดที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การขี่แบบออฟโรด เพราะมันไม่แรงจนเกินไปแต่มีแรงบิดพอให้ขี่สนุก การควบคุมง่ายน้ำหนักเบาและมี balance ดีเยี่ยมทำให้เป็นรถฝึกที่ดีมากสำหรับใครที่อยากขยับไปเล่นรถแรลลี่หรือเอนดูโรรุ่นใหญ่ในอนาคต ในด้านความรู้สึกขณะขี่บอกเลยว่าเมื่อได้ขึ้น CRF 300L แล้วว่าจะรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง แม้จะเจอทางดินโคลนหรือหลุมลึกช่วงล่างจะซับแรงได้ดีมาก ไม่กระแทกจนปวดหลังระบบเกียร์ลื่น และต่อเนื่องเวลาขี่ในทางชันสามารถใช้แรงบิดรอบต่ำดึงขึ้นได้สบาย Honda ยังได้ปรับอัตราทดเกียร์ใหม่ให้เหมาะสมกับการขี่ในทุกสภาพถนน เกียร์ต้นแรงขึ้นกว่า CRF 250L เดิมทำให้ขี่ในเมืองตอบสนองไวขึ้นส่วนเกียร์ปลายยังคงสามารถทำความเร็วได้ดีบนทางหลวง สำหรับสายแต่ง Honda CRF 300L ก็ถือเป็นรถที่แต่งได้หลากหลายมาก ตั้งแต่แนว motard ที่เปลี่ยนล้อเป็นขนาด 17 นิ้วใส่ยางถนนไปจนถึงแนวแรลลี่เต็มรูปแบบที่ติดบังลมท่อแต่งและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นแร็กท้ายหรือถังน้ำมันเสริมเรียกได้ว่าแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบเลย อีกจุดที่น่าสนใจคือการจัดท่านั่งของ CRF 300L สามารถขี่ได้ทั้งคนสูงและคนไม่สูงมาก เพราะแม้เบาะจะสูงแต่ตัวรถแคบทำให้ขาคล้องลงได้ง่ายเวลาเลี้ยวในเมืองหรือยูเทิร์นก็ไม่ยากจนเกินไป ระบบไฟของรถมีประสิทธิภาพดีมาก ไฟหน้าให้แสงสว่างกว้างและไกลเหมาะกับการขี่ตอนกลางคืนในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้ Honda ยังออกแบบให้ไฟหน้าไม่กินไฟมาก ช่วยให้ระบบไฟฟ้าทำงานเสถียรตลอดเวลา เมื่อพูดถึง Honda CRF 300L หลายคนอาจจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Kawasaki KLX 300R หรือ Yamaha WR155R ซึ่งถ้ามองในแง่ของสมรรถนะ CRF 300L จะมีแรงบิดมากกว่าขับขี่ง่ายกว่าในเมืองและมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมมากกว่า ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนเลือก Honda และถ้าใครมองหารถที่สามารถพาไปได้ทุกที่ ขี่ทางไกลก็ได้ขี่ขึ้นเขาก็ไหวหรือแม้แต่จะเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน CRF 300L ก็ตอบโจทย์ทั้งหมดเพราะมันคือรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความสนุก ความคุ้มค่าและความทนทาน สรุปได้ว่า Honda CRF 300L คือรถที่ ครบ ทั้งในด้านสมรรถนะความคล่องตัวความประหยัดและความทนทานเหมาะกับทั้งนักบิดหน้าใหม่และมือเก่าที่อยากได้รถสำหรับทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่สนใจสามารถไปดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศและอย่าลืมทดลองขี่ก่อนตัดสินใจ เพราะเมื่อได้ลองขี่จริงๆ คุณอาจจะหลงรักในความสมดุลและความลื่นไหลของมันแบบไม่รู้ตัว และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Honda CRF 300L จากช่อง Two Wheel Base ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ทุกแนวทั้งสายทัวร์สายลุยและสายซิ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ